น่ารักขึ้นนะแบบบ่
โอ้บ่คือเก่า
น่ารักขึ้นกว่าเก่านะ
เอายังไงน่ารักขึ้น
ดื้อ เป็นสาวเป็นสาวน่ารักนะครับ <laughs> แม่เจ้าอายุเท่าไหร่เกาะ
สามแปด
เรียกพ่อสิลูก
<laughs>
<laughs> ถูกใจ
สบายดีพอ
เห็นเฮาทางนอกถ้าบ่ฮู้ว่าเฮาส่ำแม่โตโตสิเอิ้นอ้ายหรือเอิ้นพ่อ
เอิดอ้าย
เอ้
อ้ายแม่นอ้าย
ยคือดีแต่ว่าป๊อยังเว้าเป็นคือเก่าครับน่ารักคือเก่าครับความสดใสก็ยังคือเก่าครับแต่ว่าก็ที่บ่คือเก่าก็คือความสวยครับสวยขึ้นนะ เป็นจั่งใดซุมื้อหัวใจเป็นสีชมพูบ่
ฮะ
ฮะ
หัวใจเป็นสีแดง
เอ้ย
ผู้บ่าวไทยอยากได้ผู้บ่าวไทยฮะผู้บ่าวไทยเลี้ยงอยู่นี่
แน่ แท้ๆนี่บ่
แท้ๆเลยล่ะฮะผู้บ่าวไทยเลี้ยง
เออ อยากได้หมู่อยากได้รุ่นหมู่แม่เลี้ยงอยู่บ่ <laughs> ไม่เว้าหลายเขาสิเขาสิไปก่อนไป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 
จ้า
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว อยู่บขส เรามารับ
ใช่ละ
บ่ให้เขามาดอก <laughs> สิเดินทางแล้วโอเคจั่งพ้อกันเออเดินทางแล้ว ครับครับ บ่ เออ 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 <laughs> ครับผม
ว่าไงเรียกเสียงหงเลยนี่ฟังเสียงผม
แม่นแม่นเลขเสียวหง
<laughs> นี่
<laughs> นี่เลขเสียวหง
ได้ระบบค่าเซา
กาเซาหยัง
แท็กซี่แล้วนี่ตี
<laughs> ตื่นสวยหลายแล้ววะท่านได้กาเซา
โอ้
<laughs> บ่าวลูกติด
เขาวัดเขาวัด
โอเคโอเค
ไปเอาน้องผู้บา
ครับครับผมครับ อืม สวัสดีครับทุกๆคนครับตอนนี้ผมอยู่จังหวัดอุบลราชธานีครับผมจะเดินทางเข้าสู่อ่าด่านช่องเม็กครับเพื่อที่จะข้ามไปปากเซครับผมมากับพ่อใหญ่ นี่ครับพ่อใหญ่หัวหยองพุ่นน่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
<laughs> สวัสดีครับสวัสดีครับรถอยู่ครับตอนนี้ยังหันหน้ามาบ่ได้ครับหันหน้ามามันต่ำอย่างเดียวครับ
สวัสดีครับพี่น้องของไง
<laughs> กับเบาบาทครับเบาบาทพาเลาะสำนักละเบาบาทพอแล้วพอแล้วเดี๋ยวต้องใส่ละ
ครับ
<laughs> ดนแล้วครับบรรยากาศแบบนี้บ่ได้เห็นกันดนแล้วครับมันเป็นปีหรือเปล่าบ่แม่แถวนี้
ออกไปนั่มบ่
ครบรอบปีพอดีเนาะ
โอ้โดนนะดิ
ปีหนึ่ง
น่าจะปีหนึ่งพอดีค่อยว่า เขาไปตอนนั้นเก้าเดือนเสร็จแล้วก็พัก เป็นปีอะ กลับมาใหม่ครับเข้าสู่ลาวใต้ครับจักเพิ่นสิพาไปไสก็ท่าเบิ่งครับ
กดไลค์ก่อนกดไลค์ก่อน
เอ่ออีกเด้อ
จะมากดไลค์บ่บ่บอก
<laughs> กดคอมเมนต์พร้อมแล้วไปเนาะ
มาแล้วมาแล้วพุ่นยิงมาแล้ววะนาย
โอ้ย
ยิงมาแล้วยิงมาแล้วพุ่นพุ่น
เอาอีกแล้ว
โอ้เขาว่าลูกปืนบ่แม่นจรวด
บ่แม่นจรวดเครื่องบิน
ฮะ
เครื่องบิน
แต่ละตอนนี้หน่อยได้หน่อยเกินจรวด
<laughs> สมัยน้อยเห็นคนนี่ว่าจรวดเนาะ
เนี่ยจรวดมาแล้ว
เออ เอาละ
แต่ว่าอยู่ลาวเอิ้นจรวดที่ไหน
ยังเอิ้นอยู่บ่
คนลาวเอิ้นจรวดเด้
อ่า ให้เพิ่นมารับอยู่บขสครับว่าหั่นนี่ว่าสิบ่กินข้าวเพิ่นก็เห็นเพิ่นคือเพิ่นสิเลี้ยงอะผมก็เลยกินซะ <laughs>
แล้วมันจะว่าจมหิวเข่าว
หิวแล้วบ่ได้กินแต่ดึกพู้นแต่เช้าตื่นขึ้นมาพู้นเนาะบักจักร้อยโลแล้วมานี่สี่ห้าชั่วโมงพู้นว่าสิมาฮอดอุบล
ผมขับรถมา
ไปโอเคครับเดี๋ยวก็ถ้าติดตามชมการเดินทางไปนำกันครับก็จักสิมีเรื่องราวหยังแหน่
เบิ่งเขาตั้งด่านไปยัง ของแถวบน
ก็ต้องคาดอยู่บ่นี่คาดอยู่นี่
ตั้งด่านอยู่บ่น่ะ
ตั้งบ่ตั้งก็คาดนะตลาดตลาด
แม่นบ่
เออ
เขาจะเอาเวียนรถเลย
มาฮอดแล้วครับด่านช่องเม็กครับข้ามไปวังเต่าข้ามไปปากเซครับอ้าวบ่ข้ามบ่ลงเมื่อบ่นี่
นะ
ลงเมื่อบ่นี่โอ
ต้องหาอ่านก่อน
้ โอ
หาไปหากาก่อน
้
หากา
กานี่หมายความว่า
กาส่วน
กาน้ำมัน
เออ
ไสอาลีนอยู่ไส
บ่ได้อยู่นี้พุ่นเดี๋ยวสิบอกดอกจะเฝ้าไทย
ถ่ายแล้วเด้
นะไทยแล้วก็ไปแซ่ผู้สาวปั๊มน้ำมัน
เอออันนี้คือหยังบขสสองสองเมกบ่นี่โอ้บ่เคยขึ้นมาบขสนี่อีกเทื่อวะลองบ่วะ
ไอ้ ต้องการน้ำ
รถตู้เด้เนาะเนาะ
ใช่
นี่
ก็นั่งจากด้านเมื่อกี้นะมองใจลงบกสนั่นรถมีเก้าโมงกับสิบสามโมง
อืม
ลงปักเซ่
บขสมาลงพี่เลย
บกสลงลักแปดคือรถเล่าวสิออกจากลักแปดเก้าโมงแมันบ่
มาฮอดนี่
รถไทยสิออกจากบขสไทย
อืม
อุบลน่ะเก้าโมง
อืม
มันนี่สวนทางกันรถไทยสิไปอยู่ลาวรถลาวสิไปอยู่ไทยเห็นบ่
อันนี้รถลาวบ่นี่
บ่อันนี้ก็เป็นอีกหม่องหนึ่งบ่ายสามสตาร์ท
เออ
สตาร์ทสวนกันเมื่อคือเก่า
สสรุปแล้วบ่เข้าใจ
เออ
ข้อยบ่เข้าใจ
เด็กสาว
ตอนแรกบ่จักดอกเราก็มายืนอยู่นี่คือคุ้นๆวะพ่อใหญ่
แม่นบ่
แม่น
อืม
จื่อเราได้แล้วบ่บัดนี้
เจอได้แล้วเจอได้แล้วมันคือมันเฮ็ดหน้าจะอยู่ใน
ตอน ตอนนี้ผมมาฮอดอยู่อ่าด่านช่องเม็กครับมาซื้อน้ำบัก
ข่าวปัน
น้ำบักพร้าวปั่นครับก็ฟ้าวๆแหน่จักหน่อยอยู่ดอก <laughs> แต่ว่าอยากกินน้ำเย็นครับในรถก็มีแต่อ่าน้ำบ่เย็นเลยกินหวานๆเย็นๆมาแล้วบ่คิดบ่ฝันครับสิมาพ้อสาวลาวคนนี้บ่ได้พ้อโดนโดนเป็นปีแล้วจนจำบ่ได้ครับมารอบนี้แบบอ๋อเป็นสาวเลยน่ารักเลย
เกือบปี
เออเกือบ
ปีปีกว่าเนาะ
ปีกว่าปีกว่าแต่อ้ายบ่ได้มากับแม่ก็เป็นปีล่ะอ่าบ่ได้พ้อเจ้าก็น่าจะปีกว่า
แม่นเห็นเพิ่นมากับไผดอก
ฮะ
จักเห็นเพิ่นมากับผู้ใดดอก
อ๋อกับกับบัสอืมเดี๋ยวผมจะให้เบิ่งครับผมเคยอ่าทุกคนที่ได้เบิ่งก็อาจจะจำบ่ได้คือกันครับเพราะว่าทุกมื้อนี้เพิ่นงามขึ้นอีหลี <laughs> เป็นสาวขึ้นเดะแต่ก่อนนี่สิแบบตุ้ยๆจักหน่อยนะแก้มบวมๆจักหน่อยเดะซุมื้อนี้ว่าเป็นสาวได้ไปเฮ็ดหยังมา
บ่ค่อยได้กินข้าว
อืมแสดงว่าผู้บ่าวเลี้ยงบ่ดี
<laughs>
เจ้าฟังไว้เด้อ เจ้าเลี้ยงเลาบ่ดีเด้อ
เนาะเรื่องบ่ดีเนาะ
อืม นี่ เห็นบ่ครับพู้น
งามอยู่บ่
น้องอลิสสบายดีแหน่ติ
สบายดีค่ะ
อื ม
งามอยู่บ่
เป็นจั่งใดบ่ได้เมือบ้านจักเทื่อ โอ๊ย งามอยู่ งามอยู่ อือ
บ่ค่อยได้เมือ
บ่ได้เมือบ่
แม่นบ่มีเงิน
อืม
บ่มีเงินก็เลยบ่ได้ลงเมือ
พู้น
หาผู้บ่าวไทยเลี้ยงอยู่
พู้น <laughs> โอ้ย ห่าสูเอ้ย หาผู้บ่าวไทยเลี้ยงว่าซั้น
หาผู้บ่าวไทยเลี้ยง
นี่
ต้องมาเลี้ยงเด้อ
น้องอลิสเพิ่นว่าเพิ่นหาผู้บ่าวไทยเลี้ยงว่าซั้นเอาแท้นี่
แม่นหาผู้บ่าวไทยเลี้ยง เอาเอาแท้หาผู้บ่าวไทยเลี้ยง
อ่าเสื้อสีฟ้านี่เดะซะ พอได้พอ
โอ๊ย
<laughs> คือโอยแรงแท้ <laughs> โอย โอยแบบบ่คิดเลยนะ
โอ๊ย
โอย <laughs> ห่าสู โอ๊ย ว่าซั้น
โอ๊ย
เอ้า คนอื่นบ่ทันได้เห็นหน้าเห็นตาเดะ คนนี้เห็นแล้วได
เนาะมันก็ต้องเห็นได้หลายคนสิมาเบิ่งผู้เดียวมันก็บ่ได้แม่น
แม่นบ่เพื่อเลือกบ่ <laughs> โอ้ย เลือกกะด้อกะเดี้ย เลือกหลายได้บ้งเดะ บ่ได้เคยได้ยินบ่เขาว่า
<laughs> ขึ้นคานเลยบ่
<laughs> น่ารักคือเก่าครับ มาแล้วนี่เป็นสาวเลย รอบนั้นยังเป็นแบบว่ายังเป็นเด็กน้อยยังแบบตุ้ย ๆ อยู่เลย แก้มก็ใหญ่ใหญ่ครับ
ข้าวข้าวนั้นสิบสิบสี่ปีเลยเนาะ
ฮะ บ่ ตอนนี้เท่าใดล่ะ
สิบหกสิบเจ็ดอะได้
สิบหก สิเข้าสิบเจ็ดแล้วเอ้ย
แม่
สิเริ่มสิเป็นสาวแล้ว
แม่
ตอนนั้นกำลังหัดเป็นสาว
กำลังหัดเป็นสาวกำลังลองแต่งตัวหน้าก็ตุ้ยๆ
เป็นจั่งใดเป็นจั่งใดได้ลูกได้ผัวจักคนแล้ว
โอ๊ยสิว่าอิหยังบ่ได้รู้เลยผัวอืม
<laughs>
บ่ได้ดอกบ่มีไผแนมดอก
บ่ได้ดอก อืม เว้าคือแท้เดะเนาะ
ข่อยยังบ่ทันมีผู้บ่าวอยู่เนาะลูกข่อยก็โอ้ยเบิดแห่งติเนาะ
เทื้อ
โอ๊ย
<laughs> แม่เฒ่าทางพู้นก็ดาย
ผู้บ่าวยังบ่ทันมี
ผู้บ่าวจั่งบ่ทันมีอยู่ บ่มีจั่งใด รอบก่อนมาก็ว่ามีแล้ว
โอ๊ยมันก็ความรักวัยรุ่นเนาะวัยสรุ่นวัยสรุ่น
แน่ แน่ เป็นใด เขา เขาปะถิ้มแล้ว หรือปะเขา
ป๊าเขา
เอ้ย เราต้องปะเขาแหม <laughs>
ไปป๊าเขา
ปะเขาแล้ววะ
แม่โอ้
น้องอลิสครับ
แซ่บแรง
อืม แซ่บแรง กินพิซซาแต่กี้ก็แซ่บแซ่บ
แม่ แซ่บแล้วเนาะใส่ปลาแดกลงไปนำ
อืม <laughs> เพิ่นเว้าเป็นนะครับ ปกติเพิ่นก็เว้าเป็นนะครับ แต่ตอนนี้ผมแบบว่า ผมอยากอายเพิ่นซื่อซื่อเลยบ่พาเพิ่นเว้าซื่อ
ห่านั่นจ้ะ
อืม เป๊ปซี่บ่ไปกินเป๊ปซี่
ลูกค้ามาถามลูกค้ามาถาม
บ่ บ่ บ่เบิ่งลูกค้าตอนนี้บ่เบิ่ง
บ่เบิ่งบ่เบิ่ง
เบิ่งเจ้าผู้เดียว
โอ๊ย
<laughs> บ่ได้เห็นกันโดน
แม่นบ่ได้พ้อกันโดนโอ้ปีกว่าแล้ว
เออ มาว่าคือคุ้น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 วะ ตอนแรกว่าคิดว่าบ่แม่นเดะ
แม่นบ่ข้อยก็บ่จื่อ
ไม่ แม่น คือหน้าตาเจ้ามันคนละแบบเลยกับตอนนั้นเลยแม่นคนละแบบเลย
คนละแบบเลย ตอนนั้นหน้าใหญ่แรงตอนนั้นบ่
อ่า หน้าแบบนั้นเลย
ใหญ่แรงเลยบ่
อ่า บวมเลยแหละ แล้วก็ดำกว่านี้ตอนนั้นน่ะ แล้วก็เป็นสิวจักหน่อย
แล้วมันบ่
อ่า น่ะ
นี่ก็สิวก็สิวฮอร์โมน
ไม่ไม่สิวอยู่แต่มันหะแบบน่ารักขึ้นนะ แบบบ่
โอ้บ่คือเก่า
น่ารักขึ้นกว่าเก่านะ
เอายังไงน่ารักขึ้น
ดื้อ เป็นสาวเป็นสาวน่ารักนะครับ <laughs> เฮ้ย จั่งแม่นเนาะ เดี๋ยว ๆ มื้อหน้า เดี๋ยวจั่งสิมาเล่นนำใหม่
โดยโดย
อ่า รอบนี้บ่ บ่แม็ก เดี๋ยวบ่แม็กสิไปก่อน เดี๋ยวก่อนสิไปแล้วถามแหน่
จ้า จ้ะ
แม่เจ้าอายุเท่าใดเกาะ
สามแปด
เรียกพ่อสิลูก
<laughs>
<laughs> ถูกใจ <laughs> ส่ำกันเลย
ซ้ำกันแม่นบ่เอ้ย
<laughs> ส่ำกัน
โอ้ยซ้ำกัน
<laughs> โอ๊ย
พอ
<laughs> เบิดคำสิเว้า หัวเราะบักดังเลยเว้ย
<laughs> แม่นพอสี่สิบสอง
บ่ เออ พ่อเจ้าเป็น พ่อเจ้าก็น่าจะเป็น เป็นอ้ายอยู่
รุ่นอ้ายอ้ายอ้าย
เออ อ่า
แม่น
สามสิบแปดก็ส่ำกัน
แม่น
<laughs> เดี๋ยว
สบายดีพอ
<laughs> เอ้า ถ้า ถ้าเห็นเราทางนอกเด้อ ถ้าเห็นเราทางนอก ถ้าบ่รู้ว่าเราส่ำแม่โต โตสิเอิ้นอ้ายหรือเอิ้นพ่อ
เอิ้นอ้าย
เอ้
อ้ายแม่นอ้าย
ย คือดีแท้วะป๊าด คือดีแท้วะ ขอบมกขอบใจและชื่นใจเลยนะเนี่ย
พู้ หัวขาวๆอ้ายอ้ายคือเก่าแม่นอ้าย
อืม ห่าสู <laughs>
อ้ายซื้อน้ำซอยน้องแหน่อ้าย
อ๋อ เอิ้นอ้ายนี่ให้เขาซื้อช่วย
แม่นเอิ้นอ้ายเขาซื้อซอย
อา
ลุงพ่อลุงเขาก็สิย่างนี่โอ๊ยอีนี่เออเอิ้นกูลุงนี่นี่นี่
อืม อืม <chuckles> ยังเว้าเป็นคือเก่าครับ น่ารักคือเก่าครับ ความสดใสก็ยังคือเก่าครับ แต่ว่าก็ที่บ่คือเก่าก็คือความสวยครับ สวยขึ้นน่ารักขึ้น
สวยเกินแม่นบ่
อา งามขึ้น งามขึ้น งามขึ้น
งามขึ้นเนาะ
อืม
แม่น
เป็นจั่งใดซุมื้อหัวใจเป็นสีชมพูบ่
ฮะ
ฮะ
หัวใจเป็นสีแดง
เอ้ย <laughs> ได้ผู้บ่าวไทยหรือผู้บ่าวลาวคุมื้อนี้
<laughs> ผู้บ่าวไทยอยากได้ผู้บ่าวไทยหาผู้บ่าวไทยเลี้ยงอยู่นี่
แน่ แท้ ๆ นี่บ่
แท้ๆนี่ล่ะหาผู้บ่าวไทยเลี้ยง
เออ อยากได้หมู่ อยากได้รุ่นหมู่แม่เลี้ยงอยู่บ่ <laughs> เอ้า สามสิบแปดส่ำแม่ก็ส่ำหมู่แม่ตั่วเนาะ
หมู่แม่บ่
<laughs>
พิจารณาเบิ่งก่อนเออพิจารณาเบิ่งก่อน
เด้ย <laughs> ไป ๆ เว้าหลายเขาสิ เขาสิไปก่อน ไป บ๊ายบาย บ๊ายบาย
จ้า
ไปแล้ว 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 บ่คิดบ่ฝันว่าสิพ้อน้องเพิ่นครับ ไปพ้อเฉยเลย น้องอลิสครับ น่ารักขึ้นนะครับ น่ารักขึ้นหลายเลยแหละ กำลังเป็นสาวแล้วครับ เข้าสิบเจ็ดปี ตอนนี้บ่แม็กจักไปฮอดไสแล้ว น่าจะอยู่ด่านแล้วครับ รถตึ๊ด ๆ ๆ ๆ อยู่ สำหรับช่องเม็กนี่ก็ห่างจากอุบลประมาณสัก อ่า ห้าสิบโลเลยครับ ห้าสิบโล หกสิบโลเลยครับ แล้วก็สถานที่ท่องเที่ยวที่จะข้ามไป อ่า ปากเซก็มีหลายหม้องครับ จำปาสัก สถานที่ท่องเที่ยวหลายแรงเลยครับ ก็เชิญชวนทุกๆคนครับ มาเที่ยวกันได้ครับ บ่ต้องไปไสครับ ข้ามแต่ไป ไปแต่ปากเซก็ ก็พอได้เที่ยวพอได้เบิ่งอยู่ครับ พวกน้ำตก พวกปราสาทต่างๆ เดี๋ยวก็ไปเข้าด่านเฮ็ดเอกสารครับ แล้วก็เดินทางกันต่อครับ ตอนนี้ก็ปั๊มพาสปอร์ตเรียบร้อยครับเดี๋ยวก็ถามว่าแม่เฮ็ดอ่าเอกสารรถครับบ่คิดบ่ฝันว่าหันไปพ้อน้องอลีป๊อดว่ะกระดอกกระเดี้ยเป็นสาวขึ้นเลย ขาว น่ารัก เป็นสาวแบบโอ้แบบว่านั่นเลยครับแต่ก่อนยังเป็นเด็กน้อยอยู่ครับยังอึตึๆอยู่ <laughs> ซึ่งน่ารักแฮงครับก็บ่คิดบ่ฝันครับถือว่าเป็นสีสันก่อนออกเดินทางครับเดี๋ยวเราก็เดินทางไปนำกันครับสำหรับ อี พี นี้ก็ ไปยาวๆครับ ตลาดหลักสิบสี่ครับออกมาจากด่านมาฮอดตลาดหลักสิบสี่ตลาดหลักสิบสี่เมืองบาเจียง ได้หยังมาขาย เต่า ปลา หรือหยังอุ้ยปลาตัวน่ะแม่นบ่ ปลาบ่ หรือหยังโอ้เอียน อืมเอียนเลี้ยงบ่หรือหา เอาธรรมศาสตร์เลยโอ้เต่า
ขายหัวเขานะ
<laughs> ใส่กระเป๋าเลยเอาไปหยังไปปล่อยบ่หรือไปหยัง <laughs> ซื้อเต่าครับ สามตัวยิ้มเปื่อยๆ มาตลาดลักอุ้ยตำตำตำ รถสิตำโคตร <laughs> ตำตำตลาดลักสิบสี่ครับตลาดบาเจียงบ่แม็กไว้ใส่เนาะบ่แม็กปะนี่ เออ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  มารอบใดก็ขายไก่คือเก่า
จ้าขายไก่คือ
ใส่คนท้องไปใส่แล้วปีกายนี่
คนทองคนทองเกิดแล้วคลอดแล้ว
เกิดแล้ว
แม่นจนได้ปีปลายแล้ว
ว่า ว่ามันสิอุ้มข้ามปี
<laughs>
<laughs> อุ้มท้องข้ามปีมาแต่เก่าเลยครับ
คลอดได้เด้
แม่นบ่
แม่นได้ปีปลายเนี่ย
โอ้แสดงว่าย่างเอาติหั่นนี่
แลนแลนแหละว่ามันยัง
แล่นล่ะ <laughs> เว้าได้แล้ว
แม่นเก่งมัมมัมยังเป็นหมดทุกอย่างเลยเด้
เออเว้าแล้วเอ อ เป็นเบิดคุอย่าง
อ่า
อ้าเพิ่นย้ายมาขายนี่
น้องปู
น้องปู เออว่าอยู่เดี๋ยวหาอยู่หั่นบ่เห็น
อ่าตะกี้กับพี่แม็กมาหาแล้ว
อืม อ๋อมาแล้วบ่เมื่อกี้นี่
มาเลยจ้า
แสดงว่าบ่แม็กซื้อแล้วแม่นบ่เฮาบ่ต้องซื้อเนาะ
อ่า
เฮากินฟรี
ซื้ออีกก็ได้
<laughs> มันซื้อบ่ไล่อะมันซื้อบ่ไล่เพิ่นเซามาขายเลยติคนท้อง
คนของมาอยู่
อ๋อเป็นบางมื้อบ่
แมนมือนี้บ่ได้มาผ้าผ้าตัวเล็กเพราะฝนตกแน่ก็เลย
อืม อ๋อ
มาขายขนมคือเก่าหั่นแหละ
มาขายขนมคือเก่า บ่ได้พ้อกันโดน ป๊า
บ่ได้มากับปีนอน
ด อุ้ยเป็นปีเลยเดะไม่มาอยู่ดอกแต่ว่าหามผ่านน่ะนะเฮาแบบว่าไปลาวใต้แล้วมันเมื่อยมันหยังก็บ่ได้แวะก็ผ่านเลยนะ โดนแฮงบ่ได้พ้อเป็นจั่งใดบ่ได้พ้อกันโดนถามข่าวมีลูกมีเต้าแล้วบ่
บ่
ยังคือเก่า
ใจร้ายอ่ะ
ยังคือเก่าโอ้ร้อนแต่ว่ายืนนี่วะร้อนแท้ๆอืม
เจียวเฮามื้อนี้เหียเบิด หนีไว้
แม่ค้าขายเป็ดยังขายเป็ดคือเก่า
ขายเป็ดขายไก่
<laughs> ยังอยู่คือเก่าเบิดเนาะบ่ได้มาดนก็ได้ ปีกว่าๆปีประมาณสามเดือนสี่เดือนเนาะ
เออ
อัน ร้านนี่ก็จนย่างแล้ว
เป็นยางแล้ว
อืมมาบ่เห็นหน้าจ้อยว่ามันสิได้เห็น
แล้วมื้อหน้า
<laughs> มื้อหน้ามื้อหน้ามื้อหน้า
เดี๋ยวจะมาวันนี้กูจะสิสองปีหรือบ่จ๊ะ
เออบ่แน่เดะอาจสิสองปีก็บ่จักเดะ
แม่น
บ่แน่เดะอืม อึ๊บ น้องปูมีหยังภูมิใจเสนอ อู้ ปิ้งไก่เป็นตาแซ่บแท้วะ
ด้วยปิ้งไก่
ไก่น้อย จ่องละเท่าใดนี่
อันนี้สิบห้าพัน
แซ่บอยู่บ่
แซ่บ
รับประกันความแซ่บ
แซ่บได้
ใส่ถุงเลย
แค่ท้องเลยบอกอุ่นอยู่ก่อนบ่
อามา พอใส่ส่ำนั้นล่ะ
ปิ้งดีดหมูได้อายมากบ่
ลิ้นหมูเหรอ
โดยแซ่บได้อค่ะเมนูใหม่ของหาดเนี่ย
แม่นบ่ แซ่บแท้อยู่บ่
เมนูใหม่
เมนูใหม่แซ่บแท้อยู่บ่
แซ่บ
ขายแนวใดปิ้งลิ้นหมู
ไม้ละห้าพัน
อืม
เบิ่ง
โอ้ อันนี้อิหยังนี่
ไก่ไก่อ้าย
อ๋อ เอานี่สองซะ เออ มันมีหลายอย่างอยู่เนาะ อืม บ่ได้มาโดนครับ ลองชิมฝีมือเพิ่นครับ รสชาติมันสิเปลี่ยนไปอยู่บ่
ตอนนั้นถือปั่นเขามากินนำกันเนาะ
อืม หิวข้าวเดะซะ ท่าบ่แม็กพร้อมเดะ รอบนี้
รอบนี้อิ่มอ่ะ
เมื่อยรอบนี้ อิ่มไปกินเฝอมาว่าหั้นนี่ <laughs> เมื่อยพร้อมจั่งวะ
รอบนี้อิ่มมาแล้ว
อืม
เนาะค้างให้
โหลดคลิปก็บ่ได้เนาะอยู่นี่สัญญาณบ่แรงเลย
สัญญาณบ่แห้ง
อืม เอาส่ำหนึ่งบ่ต้องเอาแรงดอก
ทำมันหอน
อ่า มันฮอดส่ำนี้ อ่า แม่นเลาไปแล้วบ่เลาทักมาแล้ว บ่แม่นเว้ย อันนี้ขายหยังนี่
ใช้น้ำมันก็
ฮะ
น้ำมันก็ใช้แล้วเบิ่งดิ
บ่ บ่ได้เบิ่งบ่เบิ่ง <laughs> ซาลาเปาบ่ ไสๆๆเบิ่งเบิ่ง โอ้ ร้อนร้อนเลยว่ะ เอาให้อ้ายแหน่สองอัน
อ่าบ่เบิ่ง
อืม กินนำทาง กินนำทาง อุ๊ย อุ๊ย มีน้ำด้วยนี่ โทษขอโทษขอโทษ สองอัน ตลาดหลักสิบสี่ครับบ่ได้มาโดนครับ ปีกว่าครับ เดี๋ยวผมบ่ได้พาเลาะเด้อครับ ผู้ใดอยากเบิ่งก็คือไปเบิ่งใน อ่า ช่องบ่แม็กครับ เท่าใดน้องหล้า เจ็ดพัน เมื่อยอยากหลับตื่นแต่เช้ามื้อเช้านี้ นอนก็นอนดึก
เขาบอกเป็นเป็นบ่สวงบ่ซื่นเนาะ
เออ มันบ่อยากส่วงบ่อยากตื่น
เป็นครึ้มๆคือฝนสิตกหวะ
อา
อะไรเนี่ย
เดี๋ยวรอบหน้าจั่งสิมากวนใหม่ เท่าใด
สามสิบห้าพัน
สามสิบห้า ตัวนี้สิบ ทอนห้าแล้ววะ
หาพันได้นะว่าบ่หาสิบนะ
มา นั่น ห้าสิบ
ว่าก็พอกับสิพัน
เอาปีกเต็มใหม่หนึ่งเป็นหา
ห้าสิบก็นี่นี่ เอานี่ห้า ห้าพันนี่พอดีเบิดนี่
หอยกล้วยเขาว่าปลาแหนบป่ะ
พอดี
เออ
จบ
<laughs>
นะไม่แซ่รู้สึกเลยดิให้ซื้อจนหมดเลย
จบเพิ่นว่า <laughs> คันจกใบแสนมานี่ก็แม่นสิเบิด เบิดแสนเนาะ
มาแสนเลย
น้องปูครับ มาตอนนี้ก็ยังบ่มีลูกครับ แต่ว่าผัวหั้นมีแล้ว ผัวสอง
มองว่า ก็น่าเสียดายคนที่หาหัวโอ้
<laughs> กำลังสิได้คนที่ห้า
หยอกหยอกหยอก
<laughs> คนที่หนึ่งเขาสิตีหัวเอาเด้อ อย่าเว้าทั่วทีปเด้อ <laughs> แน่
มองว่ามีไหน พอไม่ผัวไหน
เอาแข้วเขียวๆมาเบิ่งก่อน ไป เดี๋ยวรอบหน้ามาพ้อกันใหม่บ๊ายบายอืมไป อืมเมื่อย
ได้ยินตอนนี้เด้
ได้ได้ได้ยินตอนนี้บ่ อึ๊บไปก่อนบัดนี้ โอ้ยว่าสิไปก็หยอกแม่ค้าขายเป็ดก่อนนะมันยังขายเป็ดคือเก่าทางนี้ก็ได้ปีกว่าๆบ่ได้พ้อกันโดน อันนี้จบแล้วบ่
จบแล้ว
จบแล้ว พอปีไก่มเจ็ดบ่
แม่น
อืมซุมื้อก็ขายมาขายเป็ดซอยแม่ อืมแบบดุแบบมัน เราก็ได้ปิ้งไก่ครับปิ้งไก่ ไปหาซื้อข้าวเหนียวครับข้าวเหนียวน่าจะอยู่โซนพู้น
อธิบายนะว่า
ออกมาจากตลาดบาเจียงครับ รู้สึกว่าจะคึกคึกคืนครับคึกคืนโอ้บ่ได้เท่แท้
เสียพี่บ่า
มันย่างมาแต่ไสนี่ปิดกระจกปิดกระจก
ปวดละ
กับปั้นตับเอานี่ ตายเลยเจ้าตาเขียวเลยเจ้า
สัตว์จะรีพี่บ่า
เออนี่หลายเนาะเอาย่างมา สามสี่ คนเลยเฮาเฮาขี่รถมานี่
ติดเพลงเขาดิ
เรียกว่าคนคึกคืนขนาดครับ บ่ติดดอกเพลงฝรั่ง
นั่นแหละโตการนั่นแหละ นี่นี่บ้าอะไร
ใส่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 
นี่
เอาหยังให้เขาล่ะ มีหยังให้เขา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 สิว่าว่างยาเขาเขาจะใส่ยาเสน่ห์เขาบ่เอาดอก
ละละ อันอันอันเจ้างามดี
ถ่ายคลิป มาแม็กแซวผู้สาวเซยเลยครับเจ้างามดีว่าซั่น
เขิน
โอ้นี่ขายถ้วยขายจานตัวนี้ อืมขายจานกระเบื้องโอ้ยโอ้ยตำได้ตำได้ ตำข่อยเอาขั้นใหม่ได้
เขาแจกบ่
คนคือลุ่มหลายแท้
ฉันเลือก ลูกก็ให้เพราะลูกผมยื้อ
เออลูกก็ให้อยากได้ก็เพราะอยากได้อันถ้วยจาน
ให้เอาจานบ่
เออให้เอาจาน ไปครับเดินทางกันต่อครับเดี๋ยวเข้าที่พักครับบ่รู้ว่าสิไปพักไสน่าจะปากซองหรือเปล่าหรือรักดีบ่
อืม
รักเจ็ดรักรักสี่นี่บ่
เพราะว่านี่รักเก็ตนี่
อ๋อรักเจ็ดก็ได้โอเค
หาโมงแล้ว
อ่า